สวัสดีครับเพื่อนๆครับเป็นช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ วอ ไม่มี กำลังส่งส่งไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยววัดคร่าวๆเอาตัวนี้วัด จะวัดความถี่ เห็นไหมครับ มันส่งไม่ออกอะมัน นี่มันจับความถี่ไม่ได้เลย เห็นไหม กำลังส่งมันไม่มี ถ้ามีกำลังส่งแล้วกดปุ๊บนี่ตัวเลขตัวนี้ล็อกเลยทันทีเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ นะครับ ก็ไปดู พี เอ ไม่ พี เอ ก็ไดโอด ภาคส่งครับแต่อยู่ลึกนะพูดถึงแกะออกมาอยู่ลึก แกะออกมาครับ จัดไปหมุนออกมา เอาจอออกทะลุลงไปดึงออกมา อยู่ลึกเหมือนกันนะ แล้วก็อะไรค่อนข้างเล็กนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้วต้องใช้แว่นขยาย นี่ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับอะไรตัวเล็กมันมองอะไรมันไม่ค่อยเห็นละ มันใช้แว่นขยายไม่งั้นก็เนี่ยขยายออกมาเห็นแน่ เวลาทำงานมันเป็นคนละอารมณ์กันนะครับกับการขยายให้ดูเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยมันต้องเอาแว่นมาส่องแล้วกว่าจะเอาหัวแรงลงไป ถอดอุปกรณ์พวกนี้ได้ เออนี่คือไดโอดนะ นี่ก็คือ พี เอ นะครับ อืม ค่อนข้างเล็กเว้ย หรือจะเอาแว่นสายตาขนาดขยายสักร้อยเท่า พอได้อยู่เนาะ <laughs> ไม่งั้นล่ะนะครับการทำงานก็อะไรมันเล็ก แต่ก็ทำได้อยู่นะครับ ก็ดูสองจุดนะครับดู พี เอ กับดูไดโอดนะครับกำลังส่งไม่มีก็ดูสองอันเนี้ย ดำเนินไปล่ะ อาจจะต้องถอดออกมาแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะมันเสียไหม ถ้าเสียก็เปลี่ยนไป ไดโอดขาดหรือเปล่าไดโอดแล้วในย้อนรู้เรื่องนะครับ แต่เฟดไม่รู้เรื่องนะต้องถอดออกมานะครับ ประมาณนั้นล่ะ นะครับ ไปใส่ละบาดนี่ <laughs> เด่นไปใส่ละพี่น้อง โอ้ โอ้ไปจ้อย เด่นไปใส่เนาะโอ้พี่พี่พี่ โอ้ เออ นี่เด้อ นะครับเป็น พี เอ นะครับ เป็นเฟด หักไหล ทีนี้ลองเครื่องกันหน่อย วัดเห็นแล้ว ทีนี้ก็เอาสายอะไรต่อเข้าวัดกำลังส่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ทีนี้ก็วัดเห็นแล้ว วัดเห็นง่ายเลย แต่ก่อนนี้มัน มันไม่ได้กำลังส่งไม่มี นะครับ นี่ขนาดเดี๋ยวนี้เนี่ยยังกวนไปถึงระบบ ลำโพง มอนิเตอร์ผมเลย ลองตู้ตู้ ก็ประกอบเข้าไปนะครับเพื่อน ก็เสร็จนะครับดำเนินการนะครับในส่วนของ พี เอ นะครับเพื่อนครับ เป็น นี่นะ วัดง่ายแล้วเลยเนี่ยดูนะ มัน กวนระบบสเตอริโอด้วย เอาใช้งานได้แหละ เออ นี่นะ เออ ครับใช้งานได้นะครับ ก็เป็น วิทยุสื่อสารนะครับ เอฟ ซี ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นัก <laughs> ลงคลิปประเภทวิทยุสื่อสารเลยไม่ค่อยมีใครดู เอาว่า มันก็เป็นอีก ศาสตร์และศิลป์หนึ่งในการซ่อมแล้ว นะครับ ในส่วนนี้ ส่วนมากก็ชอบแอมจิ๋วกันนะครับก็เป็นเรื่องการนำเสนอแค่นี้ มีเครื่องด้วยนะครับ ดูเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองวัดความถี่ให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้ก็ดีหน่อย วัดความถี่ได้ เวลาจะวัดวัตต์ก็เอาสายมาต่อเข้ากับเครื่องโดยตรงนะ จะวัดวัตต์ได้นะครับ แล้ววัดความถี่ก็วัดอย่างนี้เลย ไม่เห็นมีเลย นะครับ นะ อ่า นะครับ ก็อาการส่งไม่ออกแล้วพูดถึงนะครับ ตัวนี้เป็น เก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด โอ้โห ติดไอคอมเนี่ย ไม่เกี่ยวกับไอคอมเลย นะ พูดถึงนะครับ อ่ะ จัดไป เดี๋ยวแกะออกมาดูครับ วงจรอาจจะคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกันแหละ เพราะว่าสองอันนี้เขายี่ห้อเดียวกัน คนละเวอร์ชัน โบฟองเนาะ จัดไปครับ เดี๋ยวแกะมาดูนะ เครื่องยังสวยนะ สวยงามมากเลยนะ เครื่องนะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกมานะครับ เพื่อนๆ นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะลงไปอีกนะ แบบนี้นะครับ เพื่อนสังเกตได้ว่า พี เอ มีสองตัวนะเพื่อน เห็นไหมครับ อย่างนี้เนาะ ตัวไหนล่ะทีนี้การทำงานย่าน V ตัวไหนทำงานย่าน U ล่ะ อืม ด้านล่างนี้ V นะครับ ด้านบนจอนั่นน่ะ U ครับ จัดไปมุ่งเน้นการทำงานของตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ พี เอ ช็อตนะครับ เกตกับซอสนี่ช็อตเลยนะครับนะช็อตถึงกันเลยนะครับ พี เอ วี นะครับ ตัวนี้ย่าน V อยู่นี่ครับ หนึ่งสามหกถึงหนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็สองสี่ห้าอยู่นี่นะครับ อีกตัวเป็น พี เอ ของ ย่าน U นะครับ สี่ร้อยเมกนะครับ จัดไปครับ ใส่ พี เอ เข้าไป เปลี่ยนใหม่เด้อ ก็ดำเนินการไปนะครับ เพื่อนเปลี่ยนแล้ว นะครับ พี เอ นะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ตัวนี้ย่าน V นะครับ ตัวนี้ U นะครับ วี เอฟ นี่ก็ หนึ่งสามหก หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็ สองสี่ห้า นะครับ แบนด์สองสี่ห้า ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แบนด์ สี่ร้อย นะครับ ย่าน U ย่าน U นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ V ตัวนี้ U U ส่งไม่ออกดูนี่ V ส่งไม่ออกดูนี่ ผ่านไปนะครับ ขอบก็ได้ ไล่ตาเพื่อเราคุยก็ได้ ทีนี้นะครับก็ลองเครื่องนะครับ ประกอบเข้าแล้วก็ลองเครื่อง หมายถึงประกอบเข้ามาแค่นี้นะครับ ยังไม่ใส่จอนะ ถึงนะ โอ้มัน เออเว้ยมันต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยเนี่ย เอออย่างนี้นะ อย่างเงี้ยเงี้ยเข้าเข้าเข้า กดส่ง ครับ เดี๋ยวนะ โอ้ยนี่มันย่านอยู่ เดี๋ยวนี้กดแถวนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนย่านครับ กดตัวนี้เนาะเปลี่ยนย่าน ลองดูใหม่ครับ โอ้กวนระบบสเตอริโอผมเลยใช้งานได้นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับช่างวิทย์เรื่องตาประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยววัดความถี่ให้ดู ก็จะประมาณว่า โอ้ ไหนอ่ะ โอ้ยมันสองสี่ห้า
Frequency channel mode.
ใช้ช่องไหนกันเนี่ย นะครับ ตัวนี้ไปได้ ผมลองกดตัวนี้ดู
Frequency mode.
ไปได้ทั้งแบนด์สี่ร้อยเจ็ดสิบด้วยนะครับ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ แบนด์ย่าน U นะครับ แล้วก็กลับมาที่ย่าน V เนี่ย V นี่ก็จะได้ทั้ง เห็นไหมครับ ได้ทั้ง หนึ่งสามหกถึงหนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็สองสี่ห้าด้วยนะครับ นะครับ แล้วตัวนี้เปลี่ยนย่านเป็นย่าน U ได้ด้วย ซึ่งเวอร์ชันเก่าไม่ได้ ถ้าจะเลือก สองสี่ห้า ก็เลือก ถ้าจะเลือก สี่ร้อย ก็เลือกนะครับ จะไม่ ไม่ ไม่รวมแบบนี้ ตัวนี้รุ่นใหม่มาสุดยอดมาก แล้วทีนี้พอความถี่มันไปได้ ไปได้กว้างแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ซื้อมาใช้ ซื้อมาใช้ก็ต้องเปลี่ยนสายอากาศนี้ด้วยนะครับ นะครับ ให้มันตรงย่านความถี่ที่เราใช้งานนะครับ นะครับ เพราะว่ามากับเครื่องเขาเนี่ย เขาไม่ได้ย่านกว้างขนาดนั้น ถ้าเราจะใช้ย่านหนึ่งหกสองอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนเสานะครับ อืม เนาะ ถ้าจะใช้สองสี่ห้าก็เปลี่ยนเสาอีก แต่มันก็มีเสารวมแหละ สองสี่ห้า หนึ่งสามหก หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็สองสี่ห้าด้วย มันก็มีแหละ แต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะไม่สู้แบบที่ ที่เป็นเสาเฉพาะย่านนะครับ มากันไป ช่วยเรื่องตาจากไปครับ พบใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ